นะครับมาร่วมกิจกรรมในงานพระธาตุยาคูแห่งนี้ด้วยนะครับ โดยการ เชิญชวนก็ขอขอบคุณท่านดร.เกษรแสนศักดิ์นะครับที่ได้ ดำเนินการทำให้งานของพระธาตุยาคูของเรายิ่งใหญ่อลังการระดับโลกเลยก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ในการโอภาสพลเยี่ยม ซึ่งเป็นสื่อประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งทาง ในการประชาสัมพันธ์งาน ก็ขออนุญาตได้นำเรียนว่าเมื่อสักครู่เดินไปเราได้เจอนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพมหานคร เป็นประธานชมรมรถแท็กซี่ บายเราสุดยอดเลย สุดยอดของการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพจริงๆน้องเบนคะมีท่านถามว่าขออนุญาตพี่ขาทางนี้เลย ขออนุญาตสัมภาษณ์ส่ง
กำลังเขียนโครงการแท็กซี่ศรีวิไลไทยแลนด์เพื่อ ให้ทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดจากนโยบายของรัฐบาล ขณะนี้ ได้มีโอกาสถือบัตรประชาชนคนไทยทุกคนครับขอบพระคุณ
โอ้ยสุดยอดเลยเป็นข่าวใหม่เลย เป็นข่าวใหม่แล้วก็จากปากผู้ปฏิบัติโดยตรงเลย และได้ MOU กับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นที่เรียบร้อยในการที่จะนำนักท่องเที่ยวไปทั่วประเทศ ขอบคุณพี่ชายค่ะ ขอบคุณค่ะ เที่ยวงานให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เก็บภาพเยอะๆนะคะ ไปฝากพี่น้องที่บ้านด้วย
5405 กาฬสินธุ์ขอความอนุเคราะห์ท่านได้ขยับรถในเวลานี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ในช่วงนี้ครับน้องเบนครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเรียนเชิญทุกอำเภอ ที่จะได้
ค่ะ ก็อยากเล่าให้ฟังว่ามีคนถามว่างานทะเลทู ขอบคุณค่ะ ปราศัยได้ตั้งแถวด้านข้างทั้งสองข้างทางเพื่อรอรับขบวนเกียรติยศทั้งหมดค่ะ ขบวนค่ะ ถ้าเรา ชักช้าก็จะเดือดร้อน มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับ
เรื่องที่ปรากฏอยู่ในตำราโบราณโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝ้าภาษาอีสานเนี่ย
ไม่ฝ่าฝ่าบาบา
นี่ คำว่าฝ่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เหมือนกับภาษาไทยภาษาไทยอย่างฝ้าเพดานสวรรค์
ค่ะ แดนสวรรค์
นะฮะอันนี้มีนัยยะปรากฏอยู่ในตำนานอาหงโบราณจริงที่เขาใช้ธุงอันนี้เป็นสัญลักษณ์เพื่อแบ่งเขตระหว่างเมืองฟ้ากับเมืองคน
ค่ะ เมืองฟ้ากับเมืองมนุษย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับนะเข้ามาสู่เขตศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อันนั้นก็คือเมืองคน
เมืองคนแต่
แต่เข้ามาแล้วจะกลายเป็นเมืองสวรรค์ทันที
เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เมืองสวรรค์
เป็นพื้นที่ของสวรรค์ทันผ่านประตูสวรรค์เข้ามา
เพราะฉะนั้นที่เห็นแต่งตัวสวยๆที่มีแต่นางฟ้านางสวรรค์นะครับ
เพื่อ ขอเสียงสาธุให้กับนางฟ้านางสวรรค์ทุกท่านด้วยค่ะ
วันนี้งดงามขึ้นทีเดียวครับอยู่ในลานพิธีนะครับอย่างสมบูรณ์ให้เราเหมือนกับอยู่ในทิพยวิมาน
ค่ะ เรายังได้รับองค์ความรู้ว่าด้านหน้าประตูก็คือเมืองคนพอเดินเข้ามาท่านประชาสัมพันธ์ค่ะกลายเป็นเมืองมนุษย์คำว่ามนุษย์สุดประเสริฐกว่า
นะครับว่า
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์และสำเร็จสมปรารถนานะครับหลายหลายท่านเนี่ยการันตีเรื่องความสำเร็จนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณดร.เพาะ ยุทธพงศ์มากนะ ยังไม่ดังค่ะนางรำจ๋า นี่นะน้องเพาะ ช่วยส่งเสียงด้วยว่าทางทุง คนสวย ความสบายตาสบายใจและความสวยงามของค่ำคืนนี้ค่ะ งานทะเลธุงอีสานมาฆปูรมีบูชาถวายพระบดีที่ย่าเมืองฟ้าแดนตุงยางครั้งเหลือเกินเป็นภูไทยเต็มๆเลยค่ะเป็นภูไทยเต็มๆเลยค่ะ
ตามมาด้วยในกลุ่มของเมืองแซงบาดาลนะครับประกอบไปด้วยอำเภอ
ค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยแสงบาดาล
สมเด็จอำเภอนามนและอำเภอห้วยผึ้ง
ค่ะ
ครับซึ่ง
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการด้วยแล้วก็ท่านท้องถิ่นและก็อปทอบตทุกแห่งของสมเด็จด้วยวันนี้ท่านนายกสาโรจน์ได้อนุเคราะห์บุคลากรให้ด้วย
ครับ น้ำตกใสแก้งกะอางธรรมชาติงามล้ำถ้ำผาลี่ฝีมือ